สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับยายดาวคือเก่านะจ๊ะจะพามาชมเก้าอี้หลุยส์สวยๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ต้องการสั่งได้นะคะ เนี่ยค่ะ หลุยส์สวยๆจ้า ทำเองหุ้มเองราคาหน้าร้านนะคะ ทุกคน นี่ช่างของเราค่ะ อันนี้แผนกแพ็คนะคะอันนี้แผนกแพ็คค่ะ อันนี้รอแพ็คนะคะ สนใจสั่งได้ค่ะทุกคน ราคากันเองนะคะ ราคาหน้าร้านค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะดูวิธีหุ้มนะคะ อันนี้พามาทำงานจ้า เสียงดังหน่อยนะคะ ปั๊ม ปั๊มมันทำงานนะคะ เสียงเลยดัง ฉลุยมือฝากสวยๆจ้า อันนี้ก็จะเป็นรอส่งลูกค้านะคะทุกคน อันนี้ออเดอร์ร้อยตัวค่ะ นี่นะคะ อยู่เก็บอีกที่หนึ่งนี่ค่ะ สนใจสั่งกันได้นะคะ ติดลูกไม้นะคะ จะมาใส่ลูกไม้นะคะ ทุกคนติดลูกไม้ค่ะ ยิงกาวก่อนนะคะค่ะเราก็จะไล่นะคะ เย็บเสร็จแล้วก็มาช่วยเขาใส่ลูกไม้นะคะ เนี่ยค่ะ กดๆหน่อยนะคะ ดึงดึงร้อนร้อนร้อนจ้ะพอเลยลูก เดี๋ยวรอดูตอนมันเสร็จเลยนะคะ นี่ อันนี้ยายดาวก็ติดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่ลูกไม้เรียบร้อยแล้วจ้าเนี่ย แขนมันเนาะค่ะ ที่นั่งค่ะก็สิรอแพ็คจ้า ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เด็กตัวเล็กตัวน้อยช่วยกันห่อค่ะ ใช้แรงงานในครัวเรือนนะคะ นะคะ คนห่อหน้าตามอมแมมนะคะ ทุกคนช่วยแม่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ